สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองที่รักค่ะ จดหมายฉบับนี้เป็นจดหมายฉบับที่2ที่คุณครูส่งถึงนะคะ วันนี้จะพูดเรื่องกิจวัตรประจำวันค่ะ ในแต่ละวันที่ท่านส่งลูกถึงมือครูแล้ว คงอยากเห็นว่าลูกเขาทำอะไรบ้าง ทุกๆกิจวัตรในแต่ละวันล้วนเป็นเรื่องปลูกฝังบ่มเพาะให้ลูกรัก ดี เก่ง สุข ทั้งนั้น พร้อมทั้งได้ให้ฝึกพัฒนาความพร้อมด้านร่างกาย คือกล้ามเนื้อใหญ่กล้ามเนื้อเล็ก อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เช่นเดียวกับการทำกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ เมื่อครูเวรรับเด็ก เขาได้ฝึกทำความเคารพผู้ใหญ่ อย่างสวยงาม ตามมารยาทไทย แล้วก็พาไปส่งครูประจำชั้น ครูพี่เลี้ยงเขาก็จะพาไป เก็บของเข้าที่ทักทาย ส่วนคุณครูประจำชั้นก็จะสำรวจร่างกาย เสื้อผ้าหน้าผม ว่าลูกสบายดีไหม แต่งกายถูกต้องไหม สะอาดไหม ครบไหม ครูเขาก็จะบันทึกไว้ในสมุดบันทึกส่วนตัวเด็กทุกวันเป็นประจำค่ะ เด็กก็จะได้ไปเล่นอิสระในบริเวณที่ตั้งเครื่องเล่นสนาม มีครูประจำจุด ซึ่งเป็นครูเวรประจำวันนะคะ ซึ่งคอยดูแลไม่ให้เด็กได้เล่นโลดโผนหรือได้รับอันตราย ทั้งต่อตัวเองและเพื่อนๆ เมื่อใกล้เวลาเข้าแถว ครูให้สัญญาณหยุดเล่น เด็กจะไปทำความสะอาดร่างกาย ครูเวรประจำสนามให้สัญญาณหยุดเล่นแล้ว คุณครูพี่เลี้ยงก็จะพาเด็กๆไปทำความสะอาดร่างกาย ล้างไม้ล้างมือ หวีผมทาแป้งอีกที จัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อย ก็จะพาเดินแถวไปเข้าแถวเพื่อเคารพธงชาติ ในกิจกรรมยามเช้าเคารพธงชาตินี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เพราะว่าเป็นการฝึกเป็นผู้นำผู้ตาม ฝึกเด็กให้รับผิดชอบ ฝึกระเบียบวินัย ฝึกมารยาท และที่สำคัญวัฒนธรรมไทย ในแถวแม้จะใช้เวลา มาก แต่ผลที่ได้รับมีมากมาย ลูกของท่านทุกคนได้เป็นผู้นำนะคะ เราจะเปลี่ยนเวรกัน ครูก็จะคอยบันทึกว่าคนไหนทำแล้วนะคะ ครูจะคอยเช็คชื่อตลอด เพราะฉะนั้นทุกคนทุกห้องก็จะได้ทำหน้าที่แตกต่างกันไป พี่ๆก็จะทำในเรื่องที่ยากหน่อย น้องๆก็จะทำเรื่องที่ง่ายนะคะ หลายท่านคงชื่นใจนะคะที่เห็นความสามารถของลูกในการเป็นผู้นำกิจกรรมต่างๆที่ผ่านมานี้นะคะค่ะจากนี้ไปลูกก็จะได้เดินแถวเข้าห้องเรียนบางคนก็ยังต้องรีบไปเข้าห้องน้ำอยู่แต่ทุกคนก็ต้องผ่านการล้างมืออีกนะคะเพื่อความสะอาด แล้วก็ ใครเสร็จก่อนก็จะมานั่งรอ นั่งสมาธิ นะคะ อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย คอยคุณครูและเพื่อนให้ครบกลับมาห้องเรียน ทำให้ ดูงดงามเป็นระเบียบไม่วุ่นวายนะคะ ครูจะดำเนินกิจกรรมประจำวันตามลำดับ แล้วคุณครูยายจะนำเสนอในโอกาสต่อไปนะคะว่ากิจกรรมแต่ละวันนั้นที่ลูกได้เรียนเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อกิจกรรมภาคเช้าครบแล้วคุณครูพี่เลี้ยงก็เตรียมจัดอาหารว่ากลางวันไว้รอที่ห้องอาหารคุณครูจะพาเด็กๆล้างไม้ล้างมือเสร็จเดินแถวสู่ห้องอาหารก่อนรับประทานเด็กๆจะกล่าวคำขอบคุณข้าวและบอกชื่ออาหารที่รับประทานตามที่คุณครูกล่าวนำ และคุณครูก็จะคอยดูเด็กๆรับประทานอาหารบางคนต้องช่วยบางคนต้องเติมรายการอาหารจะ เป็น ประเภทที่เน้นคุณค่าสารอาหารมากมีการวิเคราะห์สารอาหารทุกวันบันทึกไว้เป็นหลักฐาน ผู้ปกครองไม่ต้องห่วงว่าลูกรักจะได้รับประทานอาหารน้อยเราเน้นคุณค่าสารอาหารไม่ใช่อาหารขยะค่ะ เมื่อลูกอิ่มแล้วครูก็จะพาไปล้างไม้ล้างมือแปรงฟัน เข้าห้องน้ำแล้วก็กลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดนอนจัดที่นอนแล้วก็นั่งประจำที่สวดมนต์ก่อนนอนนั่งสมาธิแล้วก็นอนพักผ่อนฟังเสียงเพลงเบาๆฟังเสียงดนตรีบรรเลงฟังเสียงเพลงกล่อมลูก เมื่อถึงเวลาครูก็จะปลุกให้ตื่นเก็บที่นอนล้างหน้ากลับมาแต่งตัวทาแป้งหวีผมคนที่ไว้ผมยาวก็จะมีความสุขมากในการที่ได้นั่ง ให้คุณครูเปียผม อย่างสวยงาม กิจวัตรสุดท้าย สำหรับในหนึ่งวัน ก็คือหลังตื่นนอนแต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็จะมาร่วมกันสรุปกิจกรรมประจำวันที่ได้เรียนรู้มา พร้อมทั้งรอรับจดหมายจากคุณครูถึงผู้ปกครอง ทุกวันเราจะมีการสื่อสารถึงกันนะคะแล้วผู้ปกครองก็จะสื่อสารกลับมาอย่างคุณครูเช่นนี้เป็นประจำค่ะ จากนั้นก็จะเป็นการเล่นอิสระตามมุมของเล่นในห้องเพื่อรอผู้ปกครองมารับ ค่ะ แต่ บางคนก็ มารอรับช้าคุณครูก็จะพาไปนั่งรอหรือเล่นเครื่องเล่นข้างนอกเพราะว่าคุณครูพี่เลี้ยงก็จะต้องทำความสะอาดห้องเรียน บางคนที่นั่งรถ เดือน หรือนั่งรถโรงเรียนคุณครูก็จะพาไปขึ้นรถอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะนี่คือกิจวัตร ของลูกใน1วัน อาทิตย์หน้าคุณครูยายจะพูดถึงกิจกรรมการเรียนรู้ใน1วันของลูกที่โรงเรียนค่ะ ขอบคุณนะคะผู้ปกครองที่ติดตาม คลิปเสียงของคุณยาย ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ